Final Bullet สุดยอดเกม shooting ระดับ 6 ดาว มันขั้นเทพกับ 4 รูปแบบการเล่นไม่ว่าจะเป็น First Person Shooting Third Person Shooting Realistic และ Arcade Create ความเป็นคุณด้วยอุปกรณ์สวมใส่ที่หลากหลาย โดดเด่นไม่เหมือนใครด้วยระบบ skill ที่แตกต่าง พิชิต mission ทำภารกิจปลดล็อกได้ทุกวัน รวมถึงอัปเกรด Ability เสริมความแข็งแกร่งให้ตัวคุณเทพกว่าใคร หมดปัญหาคาใจเวลาท้าดวลด้วยระบบ replay ที่สามารถย้อนดูการเล่นของคุณกับคู่แข่ง ที่สุดของการชิงชัยกับระบบสงครามยึดพื้นที่ ในรูปแบบ Land War ที่นี่ที่เดียว ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.fnb.in.th หรือ Facebook Fanpage www.facebook.com/finalbulletthailand มาร่วมระเบิดความมันได้แล้ววันนี้กับ Final Bullet เกม shooting ระดับ 6 ดาว เล่นก่อนเทพก่อนอย่าปล่อยให้ใครมาคว่ำคุณได้